เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม FCMOBILE นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาพาไปดูนะว่านะครับสัปดาห์ที่1ถึงสัปดาห์ที่4เนี่ยนะครับรวมทั้งหมดเนี่ยมีใครน่าแลกบ้างนะครับแล้วก็พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้มีอัปเดตนะครับจะมี UTOTY เข้ามาเนาะแล้วก็ในส่วนของนักเตะสัปดาห์ที่4นะครับฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้เนาะ ในส่วนของเมื่อคืนนะครับมี live stream แล้วก็มีโค้ดมาแจกฟรีด้วยนะ2โค้ดนะครับเดี๋ยวผมทิ้ง โค้ดไว้ให้นะครับในคอมเมนต์เนาะแล้วก็ลิงก์เติมไว้ในคอมเมนต์นะครับก็ สามารถนะครับไปรับกันได้เนาะส่วนอันนี้นะครับรับได้ทุกวันนะที่เว็บนะครับเนาะก็จะมี บอลก็เป็นเพจบอลก็เป็นนักเตะนะครับเดี๋ยวทิ้งไว้ให้อีกเหมือนกันเนาะ แล้วก็ไปเดี๋ยวไปดูกันโค้ดแรกนะอันนี้เป็น TY เนาะนะฮะ เหมือนตัวจะขายได้นะเพื่อนๆนะเดี๋ยวลองไปกดดูว่าจะได้สัก107หรือเปล่านะของแจกของฟรีนะ3 แสงแล้วกันนะครับ คือเดี๋ยววันนี้ผมมาทำคลิปให้ก่อนแล้วว่าผมไม่อยู่2วันนะไปเที่ยวนะไปเที่ยวกับบริษัทนะครับไปเที่ยวทะเลก็ ก่อนที่จะไปเจอเกลือ <laughs> โอ้ยังเกลืออะไรทุกคนนะ92นะตัวแรกเนาะนะครับแล้วอีกตัวหนึ่ง อันนี้นะ OVR น่าจะเยอะกว่าเดิมนะเพราะเมื่อกี้มัน92นะอันนี้น่าจะเป็น100นะ แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับ พูดยังไม่ทันจบเลยไม่วอล์กเลยนะหรือมันเป็น ID หลักก็ไม่รู้นะ ID เด็กเดี๋ยว ID เด็กก็ไม่กรอกเหมือนกันนะ ID เด็กยังไม่ได้กรอกเลยนะไม่ได้เข้ามาหลายวันแล้วเนี่ยเล่นไม่ทันนะช่วงนี้ quest กิจกรรมเยอะเหลือเกินนะครับโอ้โหแล้วก็ไม่วอล์กเลย ได้เป็น91นะก็สรุปว่าผมได้91กับ92นะขอให้เพื่อนๆโชคดีแล้วกันนะครับ ในส่วนของนะครับTeam of the Year เนาะนะฮะก็จะมาให้เราเล่นกันถูกไหมก็จะมีนักเตะนะครับ มีถึง ตอนนี้มีถึงใครมีถึงสัปดาห์ที่3ใช่ไหมนะครับเดี๋ยวก็จะมีไอคอนนะพรุ่งนี้จะมานะครับพรุ่งนี้จะมาแล้วก็ ในส่วนของนักเตะคนที่12เนี่ยน่าจะเป็น CR7 นะแต่ว่ามาวันที่20นะครับเดี๋ยวต้องรอดูว่าใช้ CR7 หรือเปล่าเนาะอันนี้จะเป็นข้อมูลที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูตัวที่จะมานะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็ ในส่วนของ TOTY นะครับ นี่ในไอคอน TOTY เนาะ แล้วก็มีนักเตะนะฮะ TOTY แล้วคนที่12เนาะในส่วนของในตัวเกมมันอาจจะยังไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมเปิดภาพไปดูแล้วกันเนาะนะครับนักเตะที่จะเข้าพวกนี้ก็จะมีตามนี้เลยนะครับก็จะมีโรดี้107นะครับซาร่า107นะฟานได107นะครับวินิซิล107จูด106นะครับผมแล้วก็คาวาฮาวนะครับ106เนาะเอ็มบัปเป้106นะครับแล้วก็มี ซาลิบา106นะครับทิมาโด105นะครับผมแล้วก็มาร์ติเนสนะครับ105แล้วก็โคพาเมอร์105นะครับอันนี้คือนักเตะที่เข้ามานะเพื่อนๆนะครับก็จะมีประมาณนี้ตามนี้เนาะของพวกนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของไอคอนเนี่ยก็จะมีนะครับคาร์ลอสโรเบโตนะยวนครับนะครับคาร์ลอสโรเบโตนี่107เลยนะราคาน่าจะแรงนะครับ ก็มียวนครับ UCBO 106มานะแล้วก็เอโต้เป็น LW นะครับ106แล้วก็มีวิดิกแล้วก็มีตัวหนึ่งลิคิวเม่นะฮะในรูปไม่มีนะ อันนี้คือแต้มนะครับที่ใช้แลกเนาะนะครับผมว่าน่าจะมีหลายคนที่แลกไปนะอย่างเช่น คาวาฮาวเนี่ยนะคาวาฮาวมาสัปดาห์ไหนทุกคนแป๊บหนึ่งนะผมเปิดคาวาฮาวก่อนนะครับ คาวาฮาวเนี่ยน่าจะมีหลายๆคนเนี่ยเพิ่งแลกไปเนาะ คาวาฮาว อย่างคาวาฮาวนะเพื่อนๆนะอย่างคาวาฮาวที่มาให้แลกก่อนใช่ไหม105นะครับ600แต่ว่าพวกนี้มาเนี่ย OVR 106นะครับ OVR เยอะกว่าอีกแต่ถูกกว่าอีกเห็นไหม500เองนะครับอันนี้ก็ดูไว้เป็นแนวทางเนาะคืนนี้จะได้แบบว่าไปซื้อนักเตะไปดักนักเตะไปช้อนนักเตะมาแลกแต้มไว้กันนะของผมมีอยู่750นะครับ วินนี่ 1,500นะครับฟานได 1,000เนี่ยถ้าเทียบกันนะผมมองว่านะครับ ในส่วนของกล้องหลังนะผมให้2คนนะผมเชียร์ว่าถ้าเกิดใครงบเยอะนะผมเชียร์แลกฟานไดนะครับ1,000 meta แน่นอนนะตัวนี้นะครับน่าจะเป็น CB ที่เขาเนี่ยโคตรเก่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นบันดินี่ 1,500เนาะนะครับกองกลางเนี่ยกองกลางนะครับ กองกลางก็น่าจะเป็น มีตัวอะไรน่าแลกบ้างอาจจะมีตำนานนะทุกคนนะอาจจะมีตำนานอย่างเช่นเบคแฮมเนาะก็ไปแลกกันได้นะครับ ถ้าที่มีตำนานก็จะมีเบคแฮมนี่แหละหน้าแรกเนาะ เล่นได้มาเทอุสมาเทอุสจะถูกกว่าเบคแฮมนะครับแล้วก็มีชวานสไตเกอร์เนี่ย105นะครับ เนาะอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับก็จะมี อยู่ประมาณนี้เนาะส่วนตัวนะครับ อย่างมาร์ติเนสเนี่ยนะโคพอเมอร์เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีกิจกรรมให้เล่นนะครับ แล้วก็นะครับในส่วนของพวกมาร์ติเนสเนี่ยนะ มาร์ติเนสกิมาโดเนาะแล้วก็โคพอเมอร์นะครับเดี๋ยวเขาจะมีกิจกรรมนะครับเป็นของ UTOTY เปิดให้เราเล่นเนาะนะครับก็จะมี3ตัวนี้ให้แลกเนาะนะครับเลือกได้ตัวหนึ่งเลยว่าจะเอาใครแล้วก็หรือจะเอาเป็นชิ้นส่วนก็ได้นะครับ ตัวที่น่าสนใจสำหรับผมผมก็มองว่า ก็น่าจะเป็นใครดีเพื่อนๆ <laughs> เพื่อนๆชอบใครล่ะเดี๋ยวลองไปดูชิ้นส่วนผมไม่แน่ใจนะว่าเขาแจกเท่าไหร่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เกมเข้าแล้วก็ลองไปดูแล้วกันเนาะเพราะว่าราคามัน500เหมือนกันนะซึ่งนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยผมมองว่าถ้ามาร์ติเนสเนี่ยก็เหนียวนะใช้แค่500เองถ้าเกิดใครจะแลกนะครับ หรือถ้าไม่แลกเนี่ยก็ไปกดเอาจากกิจกรรมนะครับแล้วไม่ต้องซื้อบุฟฟอน107บางคนก็บอกว่าเหนียวบางคนก็บอกไม่เหนียวแต่มันได้เรื่องของ OR นะเพื่อนๆนะมันได้ตั้ง107นะครับ แต่รอบนี้มาร์ติเนสก็ผมว่ามาร์ติเนสก็ตึงนะอาจจะตึงกว่าบุฟฟอนด้วยถ้าเกิดเล่น head to head นะครับแต่ถ้าเป็นพวก manager manager ก็ต้องให้เรื่องของ OVR นะครับอันนี้ก็จะเป็นนักเตะเนาะแล้วก็นะครับ ซาร่าก็น่าแลกนะครับใครที่มี อันนี้ลองเลือกแล้วกันนะเพื่อนๆนะว่า RW เนี่ยเพื่อนๆอยากได้ใครนะมีอยู่เก่งอยู่2ตัว ซาร่าหรือเบลแต่ส่วนตัวผมชอบเบลมากกว่าเพราะเบลมันสูงมันตอกดีวิ่งเร็วนะครับ ซาร่าก็จะอารมณ์แบบวิ่งแล้วก็ปั่นนะอารมณ์คล้ายๆเล่นแบบเมสซี่นะซาร่านะครับแต่ว่า เมสซี่มันจะพลิ้วกว่าเนาะนะครับ ก็ได้เหมือนกันแล้วก็กองหน้าเนี่ย คุ้มๆตอนนี้ก็น่าจะมีเอ็มบัปเป้นะเอ็มบัปเป้ตัวนี้เก่งนะผมใช้ตัว105อยู่รู้สึกว่ามันเก่งนะครับก็ไปจัดกันได้เนาะ CDM ก็น่าจะต้องเป็นโรดี้นะ 1,000 นะครับโอ้โหเรียกว่าหมดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของนะครับตัวที่เราต้องไปแลกกันนะเพื่อนๆนะครับมี ผมไม่แน่ใจนะว่าวันที่20เนี่ยตัวที่เข้ามาเนี่ยนะครับจะมากกว่าบันดินี่หรือจะเท่ากับบันดินี่นะ 1,500 นะครับใครที่จะรอก็ได้เผื่อเป็น CR7 เนาะอันนี้ก็จะเป็นแต้มนะครับเนาะสำหรับในส่วนของ ICON นะ UC 106นะครับอยู่ที่ 1,000 เนาะเผื่อใครอยากเล่นตัวเล็กพิวๆก็ไปจัดนะครับUC กันได้เนาะยวนครับก็ 1,000 นะยวนครับผมว่าถ้าแลกยวนครับกับ UC อ่ะ ผมมองว่าผมน่าจะไปทางยวนครับนะ เพราะว่ายวนครับมันได้107ด้วยแล้วก็ยวนครับมันใครที่ใช้ตัว99ด้วยนะ อารมณ์เดียวกันเลยแต่ว่าพลังมากกว่า OR สูงกว่านะครับก็อาจจะมาใช้ตัวนี้แทนเนาะ ไอโต้เป็น LW แล้วนะครับ106เนาะแล้วก็มีลิคิวเม่นะ105นะแค่300เองก็ค่อนข้างถูกนะแล้วก็วิดิกนะครับวิดิกหน้าแรกมาก105เอ้ยวิดิก105นะใช้แค่300เองนะก็ไปจัดกันได้นะครับตัวที่เหลือก็ ค่อนข้างเรียกว่าค่อนข้างแพงนะอาจจะไปเปิดแพ็คไปเปิดอะไรหากันก่อนก็ได้เนาะนะครับส่วนของซอนทึงมินเนี่ยใครที่ยังไม่ได้แลก 1,000 นะผมว่าไม่ต้องแลกนะครับไปเติมพาร์ทคุ้มกว่าพาร์ทได้ของค่อนข้างเยอะได้ทั้ง FC ได้ทั้งมาเชลโน่เนาะแล้วก็นะครับในส่วนของ ซอนเนี่ยเป็นเท้า55ด้วยนะครับพลังข้างในเนี่ยค่อนข้างโหดเลยนะครับอันนี้ก็ OR 104นะเขาตีมาให้เม็ดแดงแล้วเล่นได้เลยนะครับหรือใครอยากจะตีเป็นเม็ดส้มเลยก็ได้เนาะคุ้มแน่นอนนะฉะนั้นตัว LW ไม่ต้องแลกนะครับแลกตัวซื้อตัวนี้ดีกว่า แล้วก็เอาไปยืนนะเพราะมันเป็น U ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกิจกรรมนะครับฮีโร่เนาะฮีโร่เนี่ยก็ลองวางแผนดูนะเพื่อนนะว่าอยากได้ใครนะอยากได้ตำแหน่งไหนนะครับถ้าเชียร์นะ ผมก็น่าจะเชียร์ตูเล่นะตูเล่106นะเพราะตูเล่มันเก่งใช่ไหม103ที่เราเคยแลกสำหรับฮีโร่กันนะแต่ว่าการ์ดมันก็จะแบบการ์ตูนนิดนึงนะครับแล้วก็มีไมคอน106อันนี้น่าสนใจเนาะนะครับสตัมก็แข็งนะ นะฮะอาซานี่ต้องคนชอบจริงๆนะ สำหรับผมก็เชียร์เนี่ย3ตัวนะสตัมตูเล่แล้วก็ไมคอนเนาะขาดตำแหน่งไหนไปแลกตำแหน่งนั้นนะครับเพื่อนๆเนาะก็จะมีประมาณนี้นะครับในเรื่องของนักเตะที่เข้ามาแล้วก็อัปเดตต่างๆในของวันพรุ่งนี้ส่วนหน้านี้ตัวที่หน้าแรกนะเดี๋ยวพูดถึงตำนานก่อนแล้วกันนะตำนานที่หน้าแรกนะตอนนี้ไม่นับเมื่อกี้เนาะก็จะมีบุฟฟอนนี่แหละใครที่อยากได้โกโอยังสูงก็750นะครับ เบลหน้าแรกเบลเก่งนะแล้วก็ถ้างบน้อยลงมาเนี่ยนะครับโซนสไตเกอร์105ดีมากนะครับ ซัมบอสอาจจะแพงไปนิดนึงนะ 1,000 นะครับแต่ว่า ตัวนี้ใช้งานดีเนาะนะครับผมมาติอุส750คุ้มแน่นอนนะครับแล้วก็ ใครอยากจะเล่นนะฮะเดซยี่ก็ได้นะ300จับคู่กับวิดิกก็ได้นะครับเนาะก็ถูกงบดีประหยัดงบดีถ้าเกิดว่าไม่มีไปแลกถึงน้ำมันนะครับแล้วก็ตัวอื่นเนาะ ตัวอื่นตัวรามนะครับตัวนี้ก็750นะ750สวยอยู่นะครับแบ็คแฮมแลกได้แต่แบ็คแฮมเนี่ย ผมแนะนำว่าถ้ามีงบซื้อแบ็คแฮมแล้วไปแลกตัวอื่นดีกว่าเพราะว่าแบ็คแฮมได้แค่106นะ OR ตั้ง 1,000 นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับส่วน ในส่วนของรางวัลชมเชยเนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะว่ามีใครเข้ามาบ้างนะครับเนาะ ในแต่ละสัปดาห์นะฮะ ตรงนี้ก็จะงบน้อยนิดนึงนะฟานได้600กับ 1,000 ผมว่าไปเอา 1,000 ดีกว่าได้ OVR 107 ด้วยนะทุกคนนะครับแล้วก็ฮาแลนด์รู้สึกว่าจะมีกล่องของขวัญให้รับฟรีนะ OVR 99 นะครับเนาะ เป็นการ์ดแดงนะครับแล้วก็จะมี นะฮะสัปดาห์ที่2เนี่ยบัปเป้ผมว่าแลก 1,000 ดีกว่าได้106ด้วยนะ ST นะครับอันนั้นคุ้มกว่าเนาะ ตัวอื่นนะครับมีตัวนี้ ยูเคเรสเนี่ยนะครับแนะนำว่าไม่ซื้อก็แลกนะถ้าเกิดว่าใครไปซื้อในตลาดก็ได้นะตัวนี้เก่งนะครับ ตัวนี้รูปร่างเรียกว่าดีเลยเท้า55ด้วยเนาะอาจจะเล่นคู่อาจจะใครอาจจะไปใช้หน้าคู่ก็ได้นะคู่กับซอนนะครับตัวพานเนาะตัวพาน104นะตัวนี้105นะครับเรียกว่าประหยัดไป2ตำแหน่งละ เพราะมันเก่งทั้งคู่เลยนะซอน104ที่พานเม็ดแดงก็เก่งนะครับแล้วก็อาจจะไปซื้อปีกที่เราต้องการเนาะหรือบางคนไม่ได้เล่นปีกเล่น CAM ก็ อาจจะไปซื้อโรนัลอาจจะไปแลกโรนัลโญ่นะครับหรืออาจจะไปใช้เป็นเบคแฮม นะหรือจะไปใช้เป็น ตัว TY ของ ใครนะโรดี้ก็ได้นะครับส่วนมาร์ติเนสเนี่ย105จะไปเอาจากกิจกรรมก็ได้หรือจะไปเอาโคพาวเมอร์ CM มาใช้ก็ได้นะผมว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะตัวพวกนี้ผมว่าก็ผ่านไปก่อนเนาะนะครับไม่ต้องแลกหรอก เดี๋ยวรอดีกว่านะเก็บแต้มไว้ดีกว่าแลกตำนานนะคุ้มนะครับ อยู่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนาะแล้วก็อันนี้เขาเสนอ C นะครับใครเล่นครบแล้วมั้งเปิดได้ตัวอะไรกันบ้างนะผมยังไม่ครบนะน่าจะต้องพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับอันนี้แลกมาก็ยังไม่ถึง อันนี้ก็ได้ OR สูงสุด105นะก็จะมีเซนติเจอรานนะครับเนาะตัวพวกนี้ แต่ไม่แน่ใจนะว่าถ้านักเตะใหม่เข้ามาเนี่ยจะมีเพิ่มอีกหรือเปล่าเนาะผมยังไม่เปิดแล้วกันนะเดี๋ยวรอพรุ่งนี้ค่อยเปิดแลกแล้วเปิดเนาะอันนี้ก็จะเป็นมัตเคสและโน2ตัวนะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้นะแล้วก็อย่าลืมไปเล่นนะครับในส่วนของ quest ประจำวันด้วยได้มัตเคและโนนะครับ1ตัวทุกวัน นะครับส่วน pass เนี่ยพรุ่งนี้ใครจะเติมก็สามารถเติมได้นะเติมถูกเติมไวเติมได้กับ พร้อมเพย์ เนาะนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะผมเองก็ยังเก็บนักเตะไว้อยู่ส่วนนะครับหลายคนถามว่าพี่กุลิตจะเข้าไหม จากข้อมูลนะครับที่ ดูมาใน live stream กุลิตยังไม่มีข้อมูลหลุดนะฉะนั้นนะครับราคานักเตะเนี่ย เหมือนเมื่อวานมันมี drop ไปนิดนึงนะหลายคนคิดว่านะครับ UCA ตัวกุลิตน่าจะเข้าแต่ใน live stream ไม่มีนะทำให้ราคาเนี่ยนะเม็ดส้มนะครับจากเมื่อวานเนี่ยเหลือประมาณ 3,900 เนาะตอนนี้ดีขึ้นมา 4,500 แล้วนะครับก็ยังเป็นตัวที่เก่งนะเป็นกองกลางที่ผมให้โนหนึ่งอยู่นะครับแล้วก็ปีกเนี่ย อาจจะมีตัวใหม่ๆเข้ามาเนาะราคาจะตกนะฮะตัวนี้ผมซื้อมาเม็ดส้มเนี่ย 2,700 นะตอนนี้ก็ขายก็ไม่คุ้มภาษีแล้วก็คงไม่ขายนะก็คงใช้ไปยาวๆนะครับ ขอให้ดวงดีๆเปิดได้ตัวดีๆบ้างแล้วกันเดี๋ยวตัวพวกนี้เดี๋ยวเอาไปนี่นะเดี๋ยวไปตีใช้งานเนาะเอ้ยไม่ใช่ไปตีเอาไปแลกแต้มนะครับ แต่102ไม่คุ้มเลยนะทุกคนเนาะ102คุ้มไหม แลกมา4ตัวได้นักเตะ99ผมว่าไม่แลกดีกว่าวันนี้นะครับ แล้วก็ใครยังไม่ได้แลกมัดเคก็อย่าลืมแลกด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มีอัปเดตใหม่มีมัดเคมาให้แลกอีก2ตัวนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องเข้าไปทำไอดีเด็กเหมือนกันอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือใน live stream สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
It's a team of the year. Yeah.